ครับสวัสดีครับมาพบกับป๋านายนะครับวันนี้มีตัวหนึ่งดาวบาเรตเปลี่ยนได้หมดยกอีเมลปืนวันเป็นเดือนเดือนตัวละครสวยๆ point เป็นล้านคิวสวยๆครับดูรายละเอียดตัวละครกัน คิวมา สองแสนเจ็ดหมื่น คิว หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แข่ง สองหมื่นสามพัน แข่งโหดคิวโหดครับคิวหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ headshot สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับผม point เป็น point หนึ่งล้านห้าหมื่นครับ ใครอยากได้ตัวหลักบาเรตต้องตัวนี้เลยครับผมฉายาครบหมดทุกช่องนะครับผม อาร์คถาวรนะครับอาร์คทองสามวันอาร์คอีสปอร์ตสิบแปดวันเจ็ดวันอาร์คแดงสิบเก้าวันหนึ่งหนึ่งหนึ่ง สามวันอาร์คลาตินครับหนึ่ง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 อาร์คเก็บเสียงหนึ่งวันสิบสี่วันหกวันหนึ่งวันยี่สิบสองวันครับอาร์คเอสามสเกลิตัน หนึ่งวันสองวันสองวันปืนวันเป็นเดือนเดือนครับตัวนี้เจ็ดวันหนึ่งวันสิบเก้าวัน พี บี ที ไอ ซี สองพันสิบหก พี บี ที ที สองพันสิบหก สิบวันครับหนึ่งวัน คิดพีเก้าศูนย์ถาวรนะครับปืนหลักครบหมดนะครับตัวนี้ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง คิดดำหนึ่งวันสองสอง โอ เอ จี เอส แอล สองพันสิบห้า สามสิบวันครับหนึ่งวันสองวันแปดวัน สี่เจ็ดสามคิด เอส วี Alien สามสิบวันครับนี่ก็หลายเดือนแล้วนะครับเนี่ยยี่สิบแปดวันนี่ก็พูดมาก็หลายเดือนนะครับเจ็ดวันสองวันสไนเขียวครับผม บาเรตครับผมปืน sniper ที่แรงที่สุดที่ใครก็ต้องการไปไว้ในตัวนะครับผมบาเรตนะครับผมไอเทม rare ที่มีขายแล้วปืนในตำนานนะผม หนึ่งวัน เอ็ก เอ็ม สองร้อย หนึ่งวันสามวันแท็กที่ไลท์ที่สองโกหกสิบวันครับนี่ครับของนี่เหยียบปีเลยนะครับตัวนี้บอกเลย หนึ่งวันหนึ่งวันสี่หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งหกหนึ่งหก สองควงครับผมแปดวันสามวัน สิบหนึ่ง ก๊อกนะครับผมพกโม่ก๊อกพกบอมนะครับสามวันสองหนึ่ง นี่ครับของเยอะเลยนะครับเลื่อนลงมานานแล้วก็ยังไม่หมดสักที นี่ครับดูของสะสมครับมีดครับเยอะครับผมสองหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม นี่ครับระเบิดมามี่หกสิบวันระเบิดเคสี่ร้อยเอเลี่ยนร้อยแปดสิบสองวันเนี่ยตัวนี้แรงมากแล้วครับระเบิดตัวเนี้ย สามวัน มาดูตัวละครครับผมสิบห้าวันสามวันนี่ครับร้อยสามสองเหลือเป็นเดือนครับผมนี่สามวันเจ็ดสามสิบสามสิบห้า เบเล่ครบหมดดูหน้ากากครับหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งสิบหน้ากากบวกสี่มิดไนท์บูเหลือสิบห้าวันครับเจ็ดวันหนึ่ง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 วันห้าวันตัวนี้เปลี่ยนได้หมดยกอีเมลนะครับบอกเลย เจ็ดวันหนึ่งวันสามชิ้นสามวันหนึ่งชิ้นหนึ่งวันสี่ชิ้นหนึ่งวันสามชิ้นสามวันหนึ่งชิ้น สามสิบวันหนึ่งชิ้นครับสับปืนไวสามวันหนึ่งชิ้นสามสิบใบหนึ่งชิ้นครับเปลี่ยนกระสุนไว เฮ้ยเปลี่ยนแม็กเร็วเปลี่ยนแม็กเร็ว อันนี้เลือดสิบเลือดสิบหนึ่งวันเจ็ดชิ้นครับอันนี้เลือดสิบอีกสามวันหนึ่งชิ้นเลือดสิบสามสิบวันหนึ่งชิ้นครับของเป็นเดือนนะครับไหนเห็นที่ไม่ได้เปิดอย่างเงี้ยเหลือเป็นเดือนนะหนึ่งวันสองชิ้นหนึ่งวันห้าชิ้น สามวันสามชิ้นหนึ่งวันหนึ่งชิ้นหนึ่งวันหนึ่งชิ้น หนึ่งวันหนึ่งชิ้นสามวันหนึ่งชิ้นเกาะสิบครับหนึ่งวันสี่ชิ้นเกาะสิบสามวันหนึ่งชิ้นเกาะสิบสามสิบวันอีกหนึ่งชิ้นครับทั้งเกาะทั้งเลือดทั้งกระสุนอะไรครบหมดแล้วเนี่ยเกิดไวห้าสิบเปอร์เซ็นต์หนึ่งชิ้น เกิดไว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามวันหนึ่งชิ้นครับ ตัวนี้ขายราคา ห้าพันเจ็ดร้อย โอนหรือ wallet นะครับผมถ้าทูจะเป็น หกพันห้าร้อย ทูนะครับผม กว่าจะเล่นมาหนึ่งดาวแล้วมีบาเลตแล้วปืนวันเหยียบปีขนาดนี้พี่บอกเลยว่าคุ้มไม่คุ้มครับช้าหมดนะครับเหมาะเอาไปเป็นตัวหลักหล่อๆเลยครับเนี่ยครับปืนเยอะนะครับบาเลตด้วยพอยเป็นล้านล้าน ห้าพันเจ็ดร้อย เท่านั้นโอนหรือ wallet นะครับ ทู หกพันห้าร้อย ทู เปลี่ยนได้หมดยกอีเมลครับ